พี่น้องพระวรสารที่เราได้รับฟังประจำอาทิตย์นี้ ก็เป็นข้อคิดและก็ข้อเตือนใจ เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา และก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราด้วย นะพระองค์ได้เปรียบเปรยให้เห็นอย่างชัดเจน นะถึงอวัยวะ ส่วนที่สำคัญสำคัญต่างๆในร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นตา แขน เท้า หรือส่วนอื่นๆนะที่เป็นอวัยวะที่ต้องมีคู่กัน นะในคนปกติ แต่สำหรับพระเยซูเจ้าได้ให้ข้อคิดแล้วก็ข้อเตือนใจสำหรับพวกเราว่า ถ้าหากว่าเราต้องเข้าสวรรค์ โดยที่ขาดอวัยวะ อันใดอันหนึ่งหรือข้างใดข้างหนึ่ง ยังดีกว่าที่จะต้อง ลงไปในขุมนรก ด้วยอวัยวะที่ครบครัน นะไม่ว่าจะเป็นหูเป็นตาเป็น แขนขานะอย่างที่เราได้รับฟังในพระวรสารที่พ่อได้อ่าน นะก็แสดงว่าอะไร แสดงว่าการที่เรามีจิตใจกว้างขวาง การที่เรากล้า ที่จะแสดงออก ซึ่ง ความดี แม้เราจะต้องสูญเสีย ในสิ่งที่มันต้องมี ในสิ่งที่เราต้องเป็น ในสิ่งที่เราต้อง มีให้มันสมดุลกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านขวาด้านซ้ายหรือข้างใดข้างหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเรามีความสมบูรณ์ แต่เราต้องตกอยู่ในนรก ตกในที่ที่จะต้องทุกข์ทรมานตลอดนิรันดร นะ มันก็เป็นสิ่งที่ น่าคิดและก็น่าที่จะต้องเลือกกับการที่เราจะได้เข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้า ที่เราจะได้รับชีวิตนิรันดร หรือ ภาษาชาวบ้านเราก็บอกว่าที่เราจะต้องได้ไปสวรรค์ แต่ว่าต้องกลายเป็นคนพิการที่มีอวัยวะไม่ครบ โดยขาด อันใดอันหนึ่งไป เป็นสิ่งที่ดีกว่า นี่เป็นข้อเสนอและเป็นคำสอนของพระเยซูเจ้า ทำไมพระองค์จึงกล้าพูด กล้าสอนกล้าบอกกับพวกเรา ว่าการที่จะได้เข้าสวรรค์ด้วยการที่ไม่ครบ การที่เป็นคนพิการ การที่เราไม่มีร่างกายที่สมบูรณ์แบบ ดีกว่าการที่จะต้องตกนรก ด้วยร่างกายที่ครบถ้วน ทำไมพระองค์จึงกล้าบอกให้เราเลือกแบบนี้ และสิ่งที่เมื่อเราอ่านแล้วเราก็ ถ้าเราลำพึงแล้วเราพิจารณาดู นะเราจะเห็นว่าบอกว่าถ้าอวัยวะของท่าน อันใดอันหนึ่ง นะ ไม่ว่าจะเป็นตาเป็นมือเป็นเท้า ข้างใดข้างหนึ่งเป็นเหตุ ให้เราต้องตกอยู่ในบาป พระองค์บอกให้ตัดทิ้ง นะเพราะตัวนั้นมันเป็นเหตุให้เราต้องตกอยู่ในบาป ตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดาย ถ้าเรามานึกถึงความเป็นจริงเรากล้าทำไหม อาจจะมีบางคน แต่ไม่ใช่ทุกคน นะที่กล้าที่จะต้องทำแบบนี้ เหมือนกับว่าพระเยซูเจ้าท้าทายพวกเรา การที่เราจะได้ดำรงอยู่ในชีวิตของความครบครัน นะการที่เราจะต้องกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นที่ดีงามนั้น ด้วย ที่จะต้องสูญเสียและจะต้องเสี่ยง กับ ความพิการทางด้านร่างกายแต่มีจิตใจที่สมบูรณ์ แต่มีจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความดีงาม นะพระองค์ท้าทายเราให้เราเลือก เรากล้าไหม หลายคนอาจจะมีความกล้า แต่หลายคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยไม่กล้ากลัว นะเหมือนเวลานี้ ในสังคมของเราทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยด้วย นะเรื่องการ ฉีดวัคซีน นะเพื่อเป็นการป้องกันนะ โควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นโรคระบาดไปทั่วโลก หลายคนมีความกล้าหาญนะตัดสินใจฉีด จนถึงเวลานี้หลายคนโอ้ไม่กล้ากลัว นะเห็นไหมเนี่ยข่าวเขาลง นะฉีดสองเข็มตาย ใครรับผิดชอบ นะ ฉีดเข็มแรกตาย ทำไมเราต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงแบบนี้ไม่เอาไม่ฉีด แต่หลายคนก็บอกว่าฉีดเถอะ นะวัคซีนทุกชนิด มีภูมิต้านทานมีศักยภาพทั้งนั้นแต่ ไม่ใช่ทุกวัคซีนทุกชนิดนั้นมีศักยภาพมีความเข้มข้นมีความแข็งแรง เท่ากัน นะเราก็พูดไปตาม หมอที่เขาววินิจฉัยมาที่เขาพูดมาเนาะก็แต่ละชนิดนี่จะมี มีอะไรนะภูมิที่แข็งแรงไม่เท่ากันมันอาจจะมีมากอาจจะมีน้อยแต่ด้วยความสรุปนั่นก็คือว่า ถ้ามีโอกาสถ้าเป็นไปได้ให้ฉีดเพราะว่าวัคซีนทุกอย่างน่ะดี เพื่อจะได้ไปช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างภูมิคุ้มกันนะต่อต้านกับเชื้อ ไวรัสชนิดนี้ นะอย่างน้อยที่สุดก็เป็นการกระตุ้น ให้ร่างกายของเรา มีความ นะ ตื่นตัวมีสร้างภูมิต้านทานกับให้ต่อต้านกับเชื้อโรค ทุกชนิดดีแต่อาจจะดีไม่เท่ากันดีกรีหรือว่าระดับของความเข้มข้นอาจจะไม่เท่ากันแล้วก็ว่ากันไป ทำนองเดียวกันกับพระเยซูเจ้าเหมือนกัน พระองค์ท้าทายเราให้เรากล้าที่จะตัดสินใจ นะอย่างเด็ดขาดอย่างเด็ดเดี่ยว ด้วยความเข้มแข็ง ด้วยจิตใจที่มั่นคงและกว้างขวางพอ ถ้าอะไรเป็นเหตุสาเหตุที่เราต้องทำให้ตกตกในบาปนั้นตัดมันทิ้งไปไม่ต้องเสียดาย นะพระองค์พูดขนาดนี้ นั่น คือเป็นการนะกระตุ้นทำให้เรานั้นสร้างภูมิคุ้มกัน นะเหมือนกับเราฉีดวัคซีนเข้าไปในร่างกายเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างภูมิคุ้มกันขึ้น ในทางชีวิตฝ่ายจิตก็เช่นเดียวกันพระเยซูเจ้ากระตุ้นเราให้เราเกิดภาวะ นะของการสร้างภูมิคุ้มกันจากโรคร้ายของบาปที่จะเข้ามาในจิตใจของเรานั้น เพราะฉะนั้นพระวรสารในวันนี้ได้ให้ข้อคิดแล้วก็ข้อเตือนใจสำหรับพวกเรา เพื่อพวกเราทุกคนจะได้มีจิตใจที่เข้มแข็งและมั่นคงกล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ถูกต้องกล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ดี กล้าตัดสินใจที่จะเลือก ในสิ่งที่ดีกว่า แม้ว่าอาจจะต้องสูญเสีย อะไรสักอย่างไป นะแต่เพื่อแลกกับความดีงามอันนั้นความสมบูรณ์นั้น แลกกับชีวิตนิรันดรที่พระเป็นเจ้า ยินดีที่จะประทานและยื่นให้เราอยู่ตลอดเวลานั้น ให้เรามีความเข้มแข็ง มีจิตใจที่มั่นคงมีความกล้าพอที่จะเลือก เราอาจจะมีอุปสรรค ขัดขวางอาจจะมีความลำบาก อาจจะมี นะข้อขัดขวางต่างๆมากมายอุปสรรคเยอะแยะ แต่ถ้าเราฟันฝ่าไปได้แม้จะต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปบ้าง แต่ก็คุ้ม มากกว่าในการที่จะเลือกในสิ่งที่ดีและสมบูรณ์มากกว่านั่นคือชีวิตนิรันดร นั่นคือการที่อยู่ใกล้ชิดกับพระเป็นเจ้า ทำไมคริสตชนของเราจึงมีธรรมเนียมปฏิบัติ ขอมิสาอุทิศให้สำหรับผู้ที่ล่วงลับ นะก็เพราะเหตุนี้ นะเพื่อเป็นการกระตุ้นเพื่อเป็นการสร้าง ความเข้มแข็งมากขึ้นเพื่อท่านเหล่านั้นที่ได้ล่วงลับไปแล้วจะได้อยู่ใกล้ชิดกับพระเป็นเจ้าหรือ ถ้าหากว่าพวกท่านได้อยู่ใกล้ชิดได้อยู่ร่วมกับพระเป็นเจ้าในกับผู้เลือกสรรของพระองค์ในสวรรค์แล้วก็ จะเป็นการสวดภาวนาวอนขอพระเป็นเจ้าเพื่อพวกเราที่กำลังเดินทางอยู่ในโลกนี้เป็นอีกแรงหนึ่ง เพื่อเราทุกคนนั้นจะได้อยู่ร่วมกันในบั้นปลายจุดหมายปลายทางนั่นก็คือรวมกันในชีวิตนิรันดรเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเป็นเจ้าในชีวิตนิรันดร เมื่อวันเวลาที่มาถึง ขอให้พระวรสารในวันนี้เป็นข้อคิดและก็ข้อเตือนใจสำหรับพวกเราเพื่อพวกเราทุกคนจะได้มีความเข้มแข็งและกล้าหาญในการที่จะเลือกในสิ่งที่ดี นะ เลือกในสิ่งที่สมบูรณ์มากกว่า และกล้าหาญพอที่จะปฏิเสธ ในสิ่งที่ไม่ดีในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เป็นต้นและในมลทินบาปต่างๆในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรกับพี่น้องทุกคน ขอเชิญพี่น้องยืนขึ้นเพื่อเป็นการประกาศยืนยันความเชื่อของเรา ข้าพเจ้าเชื่อ
พระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญเชิญนั่ง
พี่น้องพระวรสารที่เราได้รับฟังประจำอาทิตย์นี้ ก็เป็นข้อคิดและก็ข้อเตือนใจ เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา และก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราด้วย นะพระองค์ได้เปรียบเปรยให้เห็นอย่างชัดเจน นะถึงอวัยวะ ส่วนที่สำคัญสำคัญต่างๆในร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นตา แขน เท้า หรือส่วนอื่นๆนะที่เป็นอวัยวะที่ต้องมีคู่กัน นะในคนปกติ แต่สำหรับพระเยซูเจ้าได้ให้ข้อคิดแล้วก็ข้อเตือนใจสำหรับพวกเราว่า ถ้าหากว่าเราต้องเข้าสวรรค์ โดยที่ขาดอวัยวะ อันใดอันหนึ่งหรือข้างใดข้างหนึ่ง ยังดีกว่าที่จะต้อง ลงไปในขุมนรก ด้วยอวัยวะที่ครบครัน นะไม่ว่าจะเป็นหูเป็นตาเป็น แขนขานะอย่างที่เราได้รับฟังในพระวรสารที่พ่อได้อ่าน นะก็แสดงว่าอะไร แสดงว่าการที่เรามีจิตใจกว้างขวาง การที่เรากล้า ที่จะแสดงออก ซึ่ง ความดี แม้เราจะต้องสูญเสีย ในสิ่งที่มันต้องมี ในสิ่งที่เราต้องเป็น ในสิ่งที่เราต้อง มีให้มันสมดุลกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านขวาด้านซ้ายหรือข้างใดข้างหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าเรามีความสมบูรณ์ แต่เราต้อง ตกอยู่ในนรก ตกในที่ที่จะต้องทุกข์ทรมานตลอดนิรันดร นะ มันก็เป็นสิ่งที่ น่าคิดและก็น่าที่จะต้องเลือกกับการที่เราจะได้เข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้า ที่เราจะได้รับชีวิตนิรันดร หรือ ภาษาชาวบ้านเราก็บอกว่าที่เราจะต้องได้ไปสวรรค์ แต่ว่าต้องกลายเป็นคนพิการที่มีอวัยวะไม่ครบ โดยขาด อันใดอันหนึ่งไป เป็นสิ่งที่ดีกว่า นี่เป็นข้อเสนอและเป็นคำสอนของพระเยซูเจ้า ทำไมพระองค์จึงกล้าพูด กล้าสอนกล้าบอกกับพวกเรา ว่าการที่จะได้เข้าสวรรค์ด้วยการที่ไม่ครบ กายที่เป็นคนพิการ การที่เราไม่มีร่างกายที่สมบูรณ์แบบ ดีกว่าการที่จะต้องตกนรก ด้วยร่างกายที่ครบถ้วน ทำไมพระองค์จึงกล้าบอกให้เราเลือกแบบนี้ และสิ่งที่เมื่อเราอ่านแล้วเราก็ ถ้าเราลำพึงแล้วเราพิจารณาดู นะเราจะเห็นว่าบอกว่าถ้าอวัยวะของท่าน อันใดอันหนึ่ง นะ ไม่ว่าจะเป็นตาเป็นมือเป็นเท้า ข้างใดข้างหนึ่งเป็นเหตุ ให้เราต้องตกอยู่ในบาป พระองค์บอกให้ตัดทิ้ง นะเพราะตัวนั้นมันเป็นเหตุให้เราต้องตกอยู่ในบาป ตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดาย ถ้าเรามานึกถึงความเป็นจริงเรากล้าทำไหม อาจจะมีบางคน แต่ไม่ใช่ทุกคน นะที่กล้าที่จะต้องทำแบบนี้ เหมือนกับว่าพระเยซูเจ้าท้าทายพวกเรา การที่เราจะได้ดำรงอยู่ในชีวิตของความครบครัน นะการที่เราจะต้องกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นที่ดีงามนั้น ด้วย ที่จะต้องสูญเสียและจะต้องเสี่ยง กับ ความพิการทางด้านร่างกายแต่มีจิตใจที่สมบูรณ์ แต่มีจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความดีงาม นะพระองค์ท้าทายเราให้เราเลือก เรากล้าไหม หลายคนอาจจะมีความกล้า แต่หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ยไม่กล้ากลัว นะเหมือนเวลานี้ ในสังคมของเราทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยด้วย นะเรื่องการ ฉีดวัคซีน นะเพื่อเป็นการป้องกันนะ โควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นโรคระบาดไปทั่วโลก หลายคนมีความกล้าหาญนะตัดสินใจฉีด จนถึงเวลานี้หลายคนโอ้ไม่กล้ากลัว นะเห็นไหมเนี่ยข่าวเขาลง นะฉีดสองเข็มตาย ใครรับผิดชอบ นะ ฉีดเข็มแรกตาย ทำไมเราต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงแบบนี้ไม่เอาไม่ฉีด แต่หลายคนก็บอกว่าฉีดเถอะ นะวัคซีนทุกชนิด มีภูมิต้านทานมีศักยภาพทั้งนั้นแต่ ไม่ใช่ทุกวัคซีนทุกชนิดนั้นมีศักยภาพมีความเข้มข้นมีความแข็งแรง เท่ากัน นะเราก็พูดไปตาม หมอที่เขาว วินิจฉัยมาที่เขาพูดมาเนาะก็แต่ละชนิดนี่จะมี มีอะไรนะภูมิที่แข็งแรงไม่เท่ากันมันอาจจะมีมากอาจจะมีน้อยแต่ด้วยความสรุปนั่นก็คือว่า ถ้ามีโอกาสถ้าเป็นไปได้ให้ฉีดเพราะว่าวัคซีนทุกอย่างน่ะดี เพื่อจะได้ไปช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างภูมิคุ้มกันนะต่อต้านกับเชื้อ ไวรัสชนิดนี้ นะอย่างน้อยที่สุดก็เป็นการกระตุ้น ให้ร่างกายของเรา มีความ นะ ตื่นตัวมีสร้างภูมิต้านทานกับให้ต่อต้านกับเชื้อโรค ทุกชนิดดีแต่อาจจะดีไม่เท่ากันดีกรีหรือว่าระดับของความเข้มข้นอาจจะไม่เท่ากันแล้วก็ว่ากันไป ทำนองเดียวกันกับพระเยซูเจ้าเหมือนกัน พระองค์ท้าทายเราให้เรากล้าที่จะตัดสินใจ นะอย่างเด็ดขาดอย่างเด็ดเดี่ยว ด้วยความเข้มแข็ง ด้วยจิตใจที่มั่นคงและกว้างขวางพอ ถ้าอะไรเป็นเหตุสาเหตุที่เราต้องทำให้ตกตกในบาปนั้นตัดมันทิ้งไปไม่ต้องเสียดาย นะพระองค์พูดขนาดนี้ นั่น คือเป็นการนะกระตุ้นทำให้เรานั้นสร้างภูมิคุ้มกัน นะเหมือนกับเราฉีดวัคซีนเข้าไปในร่างกายเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างภูมิคุ้มกันขึ้น ในทางชีวิตฝ่ายจิตก็เช่นเดียวกันพระเยซูเจ้ากระตุ้นเราให้เราเกิดภาวะ นะของการสร้างภูมิคุ้มกันจากโรคร้ายของบาปที่จะเข้ามาในจิตใจของเรานั้น เพราะฉะนั้นพระวรสารในวันนี้ได้ให้ข้อคิดแล้วก็ข้อเตือนใจสำหรับพวกเรา เพื่อพวกเราทุกคนจะได้มีจิตใจที่เข้มแข็งและมั่นคงกล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ถูกต้องกล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ดี กล้าตัดสินใจที่จะเลือก ในสิ่งที่ดีกว่า แม้ว่าอาจจะต้องสูญเสีย อะไรสักอย่างไป นะแต่เพื่อแลกกับความดีงามอันนั้นความสมบูรณ์นั้น แลกกับชีวิตนิรันดรที่พระเป็นเจ้า ยินดีที่จะประทานและยื่นให้เราอยู่ตลอดเวลานั้น ให้เรามีความเข้มแข็ง มีจิตใจที่มั่นคงมีความกล้าพอที่จะเลือก เราอาจจะมีอุปสรรค ขัดขวางอาจจะมีความลำบาก อาจจะมี นะข้อขัดขวางต่างๆมากมายอุปสรรคเยอะแยะ แต่ถ้าเราฟันฝ่าไปได้แม้จะต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปบ้าง แต่ก็คุ้ม มากกว่าในการที่จะเลือกในสิ่งที่ดีและสมบูรณ์มากกว่านั่นคือชีวิตนิรันดร นั่นคือการที่อยู่ใกล้ชิดกับพระเป็นเจ้า ทำไมคริสตชนของเราจึงมีธรรมเนียมปฏิบัติ ขอมิสาอุทิศให้สำหรับผู้ที่ล่วงลับ นะก็เพราะเหตุนี้ นะเพื่อเป็นการกระตุ้นเพื่อเป็นการสร้าง ความเข้มแข็งมากขึ้นเพื่อท่านเหล่านั้นที่ได้ล่วงลับไปแล้วจะได้อยู่ใกล้ชิดกับพระเป็นเจ้าหรือ ถ้าหากว่าพวกท่านได้อยู่ใกล้ชิดได้อยู่ร่วมกับพระเป็นเจ้าในกับผู้เลือกสรรของพระองค์ในสวรรค์แล้วก็ จะเป็นการสวดภาวนาวอนขอพระเป็นเจ้าเพื่อพวกเราที่กำลังเดินทางอยู่ในโลกนี้เป็นอีกแรงหนึ่ง เพื่อเราทุกคนนั้นจะได้อยู่ร่วมกันในบั้นปลายจุดหมายปลายทางนั่นก็คือรวมกันในชีวิตนิรันดรเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเป็นเจ้าในชีวิตนิรันดร เมื่อวันเวลาที่มาถึง ขอให้พระวรสารในวันนี้เป็นข้อคิดและก็ข้อเตือนใจสำหรับพวกเราเพื่อพวกเราทุกคนจะได้มีความเข้มแข็งและกล้าหาญในการที่จะเลือกในสิ่งที่ดี นะ เลือกในสิ่งที่สมบูรณ์มากกว่า และกล้าหาญพอที่จะปฏิเสธ ในสิ่งที่ไม่ดีในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เป็นต้นและในมลทินบาปต่างๆในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรกับพี่น้องทุกคน